เรื่องเรื่อง ปลูกพืชอะของโรงเรียนอะเมื่อกี้ทางเกษตรโครงการอาหารกลางวันเนี่ยเขาปลูกอะไรบ้าง
ค่ะในกลุ่มโรงเรียนเกษตรอาหารกลางวันในอำเภอเทพาค่ะ ก็ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดก็ป้องกันกำจัดศัตรูพืชให้ นักเรียนในโรงเรียน
ที่โรงเรียนนะคะ เดิมอยู่ก็มีการปลูกผักนะคะ เป็นโครงการที่โรงเรียนสานต่อยังมีในส่วนตลาดนัดพอเพียงอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยมาอาชีพด้วยนะคะ เพื่อจะขยายผลในรูปแบบของสหกรณ์โรงเรียนนะคะ
เลี้ยงไก่มันขาดทุนยังไง มันไม่ดีกว่าปลาดุกกับเลี้ยงไก่ไว้ แล้วก็ ไม่รู้นะผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ที่กินเนื้อปลาดุกเลี้ยงครึ่งได้ไหม เรียนให้ในเข้าโครงการอาหารกลางวันเนี่ยนะครับ
รัฐอะค่ะ มันก็เลย คือพูดง่ายๆบริษัทนำเข้ามา
ใช่ไหมครับ นี่คือโครงการประเภทเดียวกัน
สัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน สร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับเด็กนะครับ
เรือนหรือสถานที่ต่างๆมันมีหมดแล้วครับ
เลี้ยงกบ
ก็มีกำหนดเดินทางติดตามในการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องจากพระราชดำรินะครับในเขตพื้นที่จังหวัดสงขลา
ส่วนของผังต่างๆนะครับที่ จุดจอดรถจุดน้ำ ที่อ่างเก็บน้ำคลองจับไหลนะครับก็ได้ไปเตรียมการ
จะแบ่งออกเป็นสามล็อกนะฮะล็อกที่หนึ่งก็คือกิจการการใช้น้ำของกอง ผู้เกษตรกรที่ต่อยอดนะที่ว่าเอาเอาไก่
ไปออกไปออกที่ปากบาง
เรียกว่าเรียกว่าโทรไปหานายอำเภอรัตภูมิมาเยี่ยมเอ่อห้องประชุมว่าผู้เบียนห้องประชุมจากสารกลางมาในพื้นที่ ไปไม่รู้นะว่าไป แล้วก็เรื่องของความตัวอย่างก็เหมือนกันนะนะครับ
ใช่ครับ ครับครับ
ครับ
ก็การใช้น้ำก็ผลผลิตที่เกิดขึ้น
ครับผลผลิตครับ
เป็นกระดาษครับแต่ว่าแพะจริงๆเราเอามาปล่อยแต่ให้ให้เป็นกระดาษว่าให้เป็นตัวเดี๋ยวเลอะเทอะครับ
ครับ
ก็จะให้แค่
ครับครับครับเรื่องเรื่องเรื่องแพะของมประสาทแล้วหนึ่งรายครับครับ เราจะ
ใกล้มาก
จากอบต